สวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจ ว.แหวนท่านชายทุกท่านครับ วันนี้ทักทายด้วยพลอยชิ้นใหญ่กันบ้างนะครับสำหรับคนชอบสไตล์เม็ดใหญ่ๆบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มรูปทรงดีๆนะครับ ตัวนี้เป็นทับทิมแอฟริกาบ่อโมซัมบิกครับ เม็ดยอดขนาดประมาณ100กะรัตบวกลบนิดหน่อยนะครับ รูปทรงหน้ากว้าง นูน งานดีไซน์ตัวเรือนเงินชุบทองคำขาวเพชรสวิตครับ มียิงทรายด้านข้างตัดขอบเพชรเล่นระดับนะครับ แล้วก็เล่นขอบ งานคุณภาพระดับจิวเวลรี่เลยนะครับ ชิ้นนี้ราคา 25,000 บาท 25,000 บาท เพื่อนสมาชิกได้ทับทิมแอฟริกาบ่อโมซัมบิกน้ำสวยๆ ชิ้นใหญ่ๆ เกรดคุณภาพสูงไปใช้งานพร้อมดีไซน์ลงตัวทีเดียวนะครับ สนใจโทร 089-646-8979 ครับ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายก็ชมกันเพลินๆครับ ราคานี้รวมตัดต่อไซส์รับประกันความพึงพอใจครับ รับไปสวยไม่สมค่าตัวเนี่ยส่งคืนได้ งานส่งต่อความสุขนะครับ แบ่งปันกันไปใช้งาน ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ